มีปลาตุ่น ปลาเพี้ย กดหม้อ ปลาหยาง ปลาเคิง ปลาเพี้ย สิกินปลาหยัง ไข่มดแดงก็มี <laughs> บ่เป็นตาคนซื้อดีเนาะ <laughs> สิซื้อก็บ่ซื้อ
4 โล 3
ไข่มดแดง ครับ ยายน้อยคนสวย บ้านแก่งศาลา โอ้ย อิหยังก่อน ศาลาแดงแก่งทะลา แก่งทะเลก่อน
อย่างงามเด้อค่ะเด้อ
งาม งามคือคน ไผผู้ใดคนบ่งาม ไข่มดแดงก็บ่งาม
งามค่ะ
ใส่แล้วเนาะ เบิ่ง เอามาพี้ เอามาพี้ ปุ้ย ใส่ถังน้ำแข็ง